สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับโดยวันนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการนำเสนอข้อมูลที่เราได้เรียนออนไลน์กันไปในช่วงเช้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้เนี่ยจะให้นักเรียนทำงาน ลงในกระดาษรายงานหรือกระดาษหรือสมุดตามที่นักเรียนสะดวกนะครับโดยที่เราจะอิงข้อมูลของการบ้านในสัปดาห์ที่แล้วที่ให้ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะเอาข้อมูลที่นักเรียนไปรวบรวมข้อมูลเนี่ยมานำเสนอในรูปแบบที่นักเรียนถนัดนะครับเดี๋ยวจะไปพบกับเนื้อหาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งงานท้ายคาบนะครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับเข้ามาสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับการนำเสนอข้อมูลเนี่ยก็คือการเอาข้อมูลเนี่ยที่เราได้รวบรวมมาแล้วเนี่ยมานำเสนอในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่า จะเป็นการ บอกเล่าการทำงานเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นการ วาดภาพนะครับสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโปสเตอร์หรือการทำหนังสือต่างๆขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆอยู่ที่ว่า แต่ละบุคคลเนี่ยสะดวกในการนำเสนองานแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือ ความหมายคร่าวๆของการนำเสนองานโดยที่การนำเสนองานเนี่ย หรือนำเสนอข้อมูลเนี่ยเราจะต้องนำข้อมูล มาประมวลผลก่อนอย่างเช่นคราวที่แล้วครูสอนไปแล้วก็คือไปรวบรวมข้อมูลมาตามหัวข้อที่นักเรียนสนใจจากนั้นเนี่ยก็นำข้อมูลที่นักเรียนได้รวบรวมมาเนี่ยมาประมวลผล เพื่อให้ข้อมูลอ่ะมันอยู่ในรูปแบบที่สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับจากนั้นก็ให้เอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมาเลือกวิธีการนำเสนอที่เหมาะสมตาม รูปแบบของนักเรียน ที่นักเรียนถนัดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคนไหนจะถนัดการนำเสนอแบบไหนบางคนอาจจะถนัดการวาดรูปก็ใช้การนำเสนอข้อมูลแบบวาดรูปบางคนอาจจะถนัดการนำเสนอข้อมูลแบบบอกเล่าแบบพูดเล่าให้ฟังพูดเปล่าๆก็นำเสนอแบบการพูดนะครับส่วนบางคนอาจจะถนัดการเขียนมากกว่า ก็เปลี่ยนจากการนำเสนอในรูปแบบต่างๆเป็นการเขียนในรูปแบบของรายงานการเขียนเอกสารต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็อยู่ที่ว่า วิธีไหนมันเหมาะสมกับคน นำเสนอแล้วก็ผู้ที่จะ รับฟังข้อมูลนั้นๆนะครับอยู่ที่ว่าให้เราพิจารณาว่าข้อมูลการนำเสนอข้อมูลแบบไหนกับข้อมูลแบบไหนมัน มีความเข้ากันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปพบกับตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่างแรกนะครับก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยไปสำรวจ ข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนๆที่เล่นกีฬาอยู่ในสนามให้นักเรียนจินตนาการ ตอนที่นักเรียนเปิดเรียนเนี่ยที่มันอยู่ในโดมกันนักเรียนก็บางคนก็จะวิ่งเล่นบางคนก็จะมีเล่นฟุตบอลนะครับเขาก็ ไปรวบรวมข้อมูลมาได้เพื่อนมีเพื่อนในห้องเนี่ยที่เล่นฟุตบอลอยู่จำนวน18คน มีเพื่อนที่วิ่งเล่นกันเนี่ยอยู่6คนนะครับ การเก็บข้อมูลที่ดีเราควรจะเก็บข้อมูลที่ รวบรวมข้อมูลมาแล้วก็จัดเก็บข้อมูลให้แบบว่า สามารถใช้งานได้ง่ายอันนี้เห็นไหมครับว่าเขาก็ไปสำรวจเลยเพื่อน เพื่อนทั้งหมดเนี่ย มีการ ทำมีการเล่นอยู่ 2 ประเภทก็คือเล่นฟุตบอลกับวิ่งเล่นนะครับแต่แล้วก็จำนวนเพื่อนที่วิ่งเล่นอยู่ในสนามเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 18 บวก 6 ใช่ไหมครับ8บวก 6 ก็เป็น 24 เพราะฉะนั้นข้อมูลก็จะกำหนดมาเลยว่าทั้งหมดที่ไปวิ่งเล่นในสนามในห้องของเราเนี่ย24 คนนะครับแล้ว ทำไมถึงต้องจัดเก็บข้อมูลแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติครูเนี่ยอยู่บนห้อง แล้วครูให้นักเรียนไป ครูให้นักเรียนเนี่ยคนหนึ่งไป รวบรวมข้อมูลมาที่ว่าในห้องเรียนของเราเนี่ยมีเพื่อนเนี่ยไปวิ่งเล่นหรือไปเล่นกีฬาอยู่ในสนามอยู่ในโดมเนี่ยกี่คนนะครับคนที่ได้รับคำสั่งไปก็จะต้องลงไปเพื่อเป็นนับจำนวนเพื่อนว่าเพื่อนคนเนี้ยทำอะไรอยู่เลขที่1ทำอะไรเลขที่2ทำอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จัดเก็บข้อมูลมันเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นมาเพื่อจะมาบอกข้อมูลกับครูบางทีข้อมูลอาจจะลืมหรือข้อมูลมันอาจจะคลาดเคลื่อนเพราะว่าบางทีเราวิ่งผ่านมาเราสิ่งกระตุ้นต่างๆรอบตัวมันเยอะถ้าเราไม่ได้จดข้อมูลมาเราก็จะลืมใช่ไหมครับหรือข้อมูลก็จะเกิดความผิดพลาดอันนี้ ก็จำเป็นต้องมีการจัดเก็บข้อมูล ที่แบบว่า มันละเอียดแล้วก็สามารถเก็บข้อมูลได้แน่นอนนะครับอย่างเช่นไอตัวอย่างเนี่ยถ้าครูให้นักเรียนไปนับมา การนำเสนอที่นักเรียนจะต้องนำเสนอครูก็คือวิธีการคือการบอกเล่าถูกไหมครับหรือให้เอกสารหรือให้ข้อมูลที่นักเรียนเขียนมาให้กับครูนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างแรกนะครับของการนำเสนอข้อมูลนะครับเดี๋ยวไปพบกับตัวอย่างที่2เลยครับโอเคครับตัวอย่างที่2นะครับจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับขวดน้ำที่ทิ้งอยู่ภายในโรงเรียนเพื่อเอาขวดน้ำนั้นเนี่ยมาประดิษฐ์ของเล่น ครับก็ไปรวบรวมข้อมูลบางคนอาจจะเดินสำรวจบางคนอาจจะเก็บขวดที่มันตกหล่นอยู่นะครับเพื่อเอามาแยกขวดนะครับ พอสำรวจข้อมูลมันได้แล้วเนี่ยก็ต้องเอามาทำไมครับเอามาจัดเก็บข้อมูลให้มัน สามารถใช้งานได้ง่าย อันนี้ในตัวอย่างเขาจะเก็บข้อมูลแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือขวดที่ใช้ไม่ได้กับขวดที่ใช้ได้ ใช้ไม่ได้กับขวดที่ใช้ได้ขวดที่ใช้ไม่ได้มีทั้งหมด30ใบ ส่วนขวดที่ใช้ได้เนี่ยถูกแบ่งออกย่อยอีกเป็น3อันนะครับขนาดใหญ่ ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ8ใบ ส่วนขนาดกลางมีทั้งหมด12ใบ ขวดขนาดเล็กที่ใช้ได้มีทั้งหมด42ใบ อันนี้คือการเก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูลแบบเป็นตารางละนำเสนอแบบเป็นเอกสารเป็นตาราง แต่ถ้าเพิ่มความดึงดูดความน่าสนใจของการจัดเก็บข้อมูล ก็อาจจะเก็บข้อมูลมา ในลักษณะของด้านขวานะครับ ก็คือลักษณะของแผนภูมิแท่ง มันจะดึงดูดความสนใจได้มากกว่าเก็บตารางนะครับ อันนี้เขาแบบเก็บเป็นแผนภูมิแท่งนะครับเขาก็เลยแบ่งไว้เลยเนี่ยครับ อันนี้คือด้านนี้คือไอ้เส้นที่ชี้ข้างบนเนี่ยคือจำนวน ส่วนไอ้เส้นข้างล่างเนี่ยก็คือชนิดของขวดนะครับ ก็จะมีขวดขนาดใหญ่ ขวดขนาดใหญ่เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ ขวดขนาดใหญ่เมื่อกี้8ใบถูกไหมครับ8ใบ เขาก็เลยตีกราฟขึ้นมาให้ถึงแค่8 8มันน้อยกว่า10เพราะเส้นเนี้ยมันคือเส้น10 8มันไม่ถึง10แต่มันก็เกือบถึง10มันเขาก็เลยตีเส้นมาได้ประมาณนี้ ส่วนขวดขนาดกลางมีเท่าไหร่ครับ12ใบ12ใบ12ใบ12มันเกินเส้น10อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเกินมานิดนึงมันก็จะต้องมันเป็น12มันก็ต้องเกินมานิดนึงนะครับ ส่วนขนาดเล็กมี42ใบก็นับไปเลย เส้น10เกินอยู่แล้ว เส้น20เกินไหมเกิน เส้น30เกินไหมเกิน เส้น40เกินไหมเกิน เส้น50เกินไหมไม่เกิน เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ระหว่างนี้ ด้วยเลขข้างหลังมันเป็นเลข2มันก็จะขึ้นมาแค่นิดเดียวจากเส้น40นะครับ ส่วนขวดน้ำที่ใช้ไม่ได้เนี่ยมันจะเป็น30ใบนี่ง่ายเลย30ใบมันก็จะต้องตรงเส้นที่เป็นเลข30ใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะเท่ากับเส้นเลขนี้ อันนี้คือวิธีการนำเสนออีกรูปแบบหนึ่งก็คือการทำแผนภูมิแท่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปพบกับตัวอย่างถัดไปเลยครับ โอเคครับมาพบกับตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับก่อนที่จะไปสั่งงานกันนะครับก็ ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นการสำรวจเพื่อนในชั้นเรียนว่าแต่ละคนชอบรับประทานผลไม้ชนิดใด โดยผลไม้ที่ นักเรียนแต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกได้ก็คือแค่1ชนิดเท่านั้น นะครับแล้วก็มานำเสนอโดยในตัวอย่างเนี่ยเขาถูกนำเสนอโดย แผนภูมิแท่งนะครับเนี่ยแผนภูมิแท่งนี้ โอเคนะครับ อันตัวอย่างแรกนะครับเขาเก็บส้มมา ส้มเขารวบรวมได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ6นี่เขาก็ตีแค่เส้น6ส่วนอันที่2คือทุเรียนเพื่อนที่มีชอบทุเรียนมีทั้งหมด2คนเขาก็ตีเส้นแค่2เพื่อนที่ชอบกล้วยมีทั้งหมด10คนก็มันก็จะเส้น10นะครับดูตามตารางเส้น10ส่วนชอบองุ่น6คนก็เส้นที่6นี่เส้นที่6อยู่ตรงนี้เท่ากับมันก็จะเท่ากับส้มถูกไหมครับตารางความสูงของแท่งก็จะเท่ากับส้ม ส่วนเพื่อนที่ชอบแอปเปิลมี 9 คน 9 แต่ 9 มันไม่มีเส้นของ 9 นักเรียนก็ต้องคาดเดาว่า 9 มันอยู่ระหว่าง 8 กับ 10 ใช่ไหมครับ มันก็จะอยู่แค่กึ่งกลาง เพราะฉะนั้นเส้นเนี้ยเส้นแท่งของ 9 เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแค่กึ่งกลางของ ระหว่างเส้น 8 และเส้น 10 เหมือนกัน ต่อไปอันต่อไปเหมือนกันคือมะม่วง 7 คน 7 มันก็ต้องอยู่ระหว่างเส้น 8 กับเส้น 6 ถูกไหมครับ ก็จะเป็นกึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลในลักษณะหนึ่งนะครับ ว่า วิธีการนำเสนอข้อมูลเลือกตามความเหมาะสมนะครับของ แต่ละคนหรือ ตามข้อมูลหรือตามคนที่เราจะไปนำเสนอให้นะครับ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะครับ จะเป็นการสั่งงานของการบ้านนะครับ เดี๋ยวไปพบกับการบ้านเลยครับ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นการบ้านนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยทำลงในกระดาษหรือสมุดหรือกระดาษรายงานก็ได้นะครับ ตามที่นักเรียนสะดวก คนไหนเนี่ยจะเลือกทำงาน ใช้ปากกาเขียนหรือคนไหนถนัดดินสอก็ตามแต่นักเรียนสะดวกนะครับ โดย การบ้านเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยเอาข้อมูลที่นักเรียนเคยรวบรวมมาได้ คำว่านักเรียนรวบรวมมาได้ก็คือ ตารางที่ครูให้ไปทำการบ้านเมื่อคราวที่แล้ว ที่นักเรียนไปรวบรวมจำนวนของอุปกรณ์การเรียนที่มีอยู่ที่บ้านของแต่ละคนนะครับ โดยที่ตารางของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนเขียนไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการนำเสนอ ก็คือให้นักเรียนเลือกการนำเสนอตามที่นักเรียนถนัด ใครถนัดวาดรูปก็ถนัดก็ทำเป็นวาดรูป ใครถนัดทำเป็น mind mapping ก็ทำเป็น mind mapping ใครถนัดทำเป็นอย่างตัวอย่างเนี่ยเป็นแผนภูมิแท่งที่ครูยกตัวอย่างมา ก็สามารถทำเป็นแผนภูมิแท่งได้นะครับ ยกตัวอย่างนี้เช่น อันนี้คือรายการสมมติอันนี้คือตารางที่ครูไปทำของครูมาสมมตินะ ตารางที่ครูทำของครูมา ก็จะไม่เหมือนกับของนักเรียนถูกไหมครับ ครูก็ไปจากการบ้านคราวที่แล้วใช่ไหมครูก็เอาไอ้ตารางเนี้ยมานำเสนอในรูปแบบของแผนภูมิแท่ง ก็ดูครูมีสมุดทั้งหมด 5 อันก็สมุดสีนี่ใช่ไหม5 อันก็ เส้นมันก็จะไปสูงถึงเส้นที่ 5 ถูกไหมครับ ครูมีหนังสือเรียน 9 เส้นมันก็จะไปถึงเส้นอยู่ที่ 9 ครูมีดินสอ 4 เส้นของดินสอเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เส้นของเส้นที่ 4 มีไม้บรรทัดแค่ 1 อัน เส้นก็จะอยู่แค่เส้นที่ 1 ครูมียางลบ 2 อัน เส้นมันก็จะอยู่เส้นที่ 2 นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการนำเสนอข้อมูลนะครับ แล้วข้อสำคัญของการนำเสนอข้อมูลเลยเนี่ย การนำเสนอข้อมูลเนี่ย ไม่ว่าจะทำในรูปแบบต่างๆ มันต้องมีความน่าสนใจดึงดูด ก็ถ้าใครอยากให้ ชิ้นงานของเราเนี่ยมันดูน่าสนใจมันดึงดูด ก็สามารถตกแต่งระบายสีวาดรูปตามสะดวกตามที่นักเรียนถนัดได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับส่งการบ้านทุกคนนะครับ โดยที่ครูไป ครูได้ทำอัลบั้มของนักเรียนในแต่ละห้องแล้วก็จะคือ เขียนว่าวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะครับ ส่งให้ถูกอัลบั้มนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองลงมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็การบ้าน ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวิชาคอมพิวเตอร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่4เนี่ยก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ว่าเราจะไปเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ อย่าลืมส่งงานด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ